สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะที่คุณครูจะทำขึ้นเพื่อที่จะมาสอนและอธิบาย ใบงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะก็จะมาต่อกันในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะคุณครูจะไม่ทวนแล้วนะคะว่าคุณครูสอนอะไรไปบ้างให้เรียนไปดูใน EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 นะคะ EP นี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนการแก้อสมการใช่ไหมคะที่คุณครูบอกไว้ซึ่งหน้าตาของใบงานนะคะก็จะเป็นแบบนี้อ่ะคุณครูจะเปิดให้ดูนะ เห็นไหมคะ ทีนี้นะคะคำชี้แจงเนี่ยให้เรียนแก้อสมการต่อไปนี้ วิธีการแก้อสมการนะคะคุณครูสอนเลยว่ามันคล้ายกันเลยกับการแก้ สมการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนการแก้สมการให้เรียนเข้าใจก่อน เมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะสามารถแก้อสมการได้แน่นอนนักเรียนตั้งใจฟังคุณครูนะคะ คุณครูจะเสกกระดาษมา ปิ้งวันนี้มีตารางมาด้วยนะคะคุณครู มีวิดีโอมาแบบใหม่น่ารักไหมคะ ทีนี้นะคะการแก้อสมการเนี่ยเขาจะใช้สมบัติของการเท่ากันค่ะอย่างเช่น x เห็นไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอเพิ่มขนาดปากกาก่อนนะคะ x บวกกับ 2 แล้วเท่ากับ 7 การแก้อสมการคือการหาว่าค่าของตัวแปรเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะซึ่งแน่นอนนักเรียนลองคิดสิคะจำนวนอะไรที่บวกด้วย 2 แล้วจะเท่ากับ 7 นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่า x นี้คือมีค่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมคะ นักเรียนรู้อยู่แล้วแต่ว่าวิธีการแก้สมการหลักคุณครูสอนเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปแก้ สมการหรือว่าอสมการที่นักเรียนเรียนเนี่ยในกรณีที่อสมการนั้นยากกว่านี้นะคะแบบนี้คือเราตอบได้อยู่แล้วแก้สมการเนี้ย x ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมคะนักเรียน คุณครูไม่สมูทเลยอะบางมุมมันก็จะมีขอบขึ้นมาไม่เป็นไรนะคะ โอเคแล้วทีนี้วิธีการแก้ครูเบ่มบอกไปแล้วว่าใช้สมบัติของการเท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ทำให้ตัวแปรเนี่ยอยู่ข้างใดข้างหนึ่งที่แบบเหลือตัวเดียวเลยว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มันแบบทำไปจนสุดท้ายแล้วเรารู้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวเลขตัวหนึ่งตัวเลขตัวนี้จะเป็นเลขอะไร แค่นั้นเองโอเคไหมคะนักเรียน ซึ่งการที่จะทำให้ x อยู่ตัวเดียวเนี่ยเราจะต้องทำให้2เนี่ยหายไปมันบวก2อยู่ เราทำยังไงคะครูจะให้เทคนิคไปเลยนะคะถ้าบวกอยู่ให้นำไปลบ ถ้าลบอยู่ก็ให้นำไปบวก ถ้าคูณอยู่ก็ให้นำไปหาร ถ้าหารอยู่ก็ให้นำไปคูณ แค่นี้เองจับคู่ได้ไหมคะ ถ้าบวกอยู่ให้นำไปลบ ถ้าลบอยู่ให้นำไปบวก ถ้าคูณอยู่ให้นำไปหาร ถ้าหารอยู่ให้นำไปคูณ มาจับคู่กันง่ายๆเลยใช่ไหมลูก บวกกับลบ หารกับคูณ แค่นี้เองนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการทำจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ ปกติเนี่ยคุณครูก็จะสอนเลยใช่ไหมคะ บวกอยู่เอาไปลบ ลบอยู่เอาไปบวก คูณอยู่เอาไปหาร หารอยู่เอาไปคูณ อย่างเช่นข้อนี้ บวก2 มันบวกอยู่ใช่ไหม เอาไปลบสิ ย้ายข้าง เนี่ย ข้ามหัวเครื่องหมายเท่ากับไปเนี่ย เปลี่ยนเครื่องหมายนะ เอาบวก2เนี่ย ข้ามไป จากบวก2 กลายเป็นเราจะลบด้วย2ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ7เนี่ย ลบด้วย2 เราย้ายตัวนี้มาแล้วนะคะนักเรียน เนี่ย เห็นไหม จากบวก2มาเป็นลบ2 หลังจากนั้นเป็นไงลูก x ก็จะเท่ากับ7ลบด้วย2 มีค่าเท่ากับ5 เห็นไหมคะ วิธีการตรวจสอบคำตอบก็คือเอา5เนี่ย เอา5ตัวนี้นะคะ ไปแทนในสมการ จากที่เป็น x บวกด้วย2เท่ากับ7 ก็จะเป็นแทน x ด้วย5นะคะ ก็เป็น5บวกด้วย2เท่ากับ7 จริงไหมคะ ก็7เท่ากับ7 จริง แค่นี้เอง แต่จริงๆแล้วครูจะทำให้หนูเห็นว่า มันมาจากการใช้สมบัติการเท่ากันแบบนี้ค่ะนักเรียน x เอาตรงนี้นะ หนูดูนะ หนูดูนะคะ x บวกด้วย2เท่ากับ7 การที่หนูย้ายบวก2ไปลบอ่ะ มันหมายถึงหนูอ่ะ ทำให้ตัวนี้หายไปโดยการลบด้วย2ใช่ไหมคะ บวก2ลบ2ก็จะหายไป มันคือ x บวก2ที่เป็นตัวเดิม แล้วหนูเพิ่มลบ2เข้ามา เพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะคะ หนูก็จะต้องทำเหมือนกัน เพราะว่าใช้สมบัติของการเท่ากัน ก็จะลบด้วย2นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงนี้ที่คุณครูเขียนเนี่ยมันคือสมการตัวเดิม มันคือ x บวก2เท่ากับ7ตัวเดิม เราเพิ่มลบ2เนี่ยเข้ามา เราเพิ่มลบ2ลบ2เข้ามาทั้งสองข้าง ค่ามันก็จะเท่าเดิมค่ะนักเรียน เป็นไงลูก มันก็จะเป็น x บวกด้วยอะไร บวกด้วยอะไรคะ x บวกด้วย2ลบ2ก็เป็น0มันก็หมดใช่ไหมคะ ตรงนี้หนูก็จะหมดไปเลย หมดไปเลย เป็นไงลูก เท่ากับอะไร 7ลบด้วย2ก็คือ5แบบนี้ แต่แบบนี้มันจะทำให้ค่อนข้างที่จะเยอะ บรรทัดในการหา แก้คำตอบของสมการเนี่ยค่อนข้างเยอะ คุณครูจึงสอนโดยวิธีลัด ต่อไปนี้เราจะเป็นวิธีลัดนะคะ อันนี้ครูอธิบายเพื่อให้หนูเข้าใจที่มาว่าจริงๆแล้วไม่ใช่การย้ายบวก2ไปลบ ไม่ใช่การย้ายการคูณไปหาร ไม่ใช่การย้ายการหารไปคูณ มันคือการใช้สมบัติของการเท่ากัน ทำทั้งสองข้าง แต่เราละไว้ในทางที่เข้าใจ จากที่หนูจะต้องมาเขียนแบบว่าเอาลบ2เนี่ยมาลบทั้งสองข้างนะ หนูก็ใช้เทคนิคเป็นการย้ายไปเลยว่าบวก2ย้ายมาเป็นลบ2เราพูดเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่ในหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย มันคือการเท่ากัน มันคือการเอามาทำทั้งสองข้างนะคะนักเรียน ครูจะพูดให้เข้าใจก่อนประมาณนี้ ทีนี้ไปดูการแก้อสมการเลยค่ะ รูปแบบของการแก้อสมการที่คุณครูให้ไปนะคะ ยังไม่ยากนะลูกนะ มันจะยังคงง่ายอยู่ การแก้อสมการแบบนี้นะคะนักเรียน แก้เหมือนกับการแก้สมการเลย คล้ายเลย เพราะอะไรลูก การที่หนูแบบว่า สมการนะลูก 5 บวก 2 เท่ากับ อีกคนนึงบอกว่าเธอได้5บวก2เท่ากับ7ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วฉัน4บวก3อ่ะก็เท่ากับ7นะ ถูกไหมลูก ถูก หลังจากนั้นหนูเอาอะไรมาลบไม่รู้ หนูเอาลบ2ไปลบ อ่ะ ลบ2ต้องลบทั้งสองข้าง ผลลัพธ์หนูจะเป็นเท่าไหร่ลูก จะกลายเป็น5บวก2ลบ2ก็เหลือ5ฝั่งนี้ อีกฝั่งนึงนะคะนักเรียนจะเหลือเท่าไหร่4บวก3เป็น7 7ลบด้วย2ก็เหลือ5มันก็คือ5เท่ากับ5มันก็ยังเท่ากันอยู่ดี แล้วถ้าเกิดว่า9มันมากกว่า4และหนูไปทำต่อจากเป็นลบด้วย1ทั้งสองข้าง ผลลัพธ์จะได้เท่าไหร่ลูก ผลลัพธ์ก็จะเป็น8มากกว่า3ซึ่งมันก็ยังเป็นจริงอยู่ดี นี่คือการใช้สมบัติของการเท่ากันมาใช้ในการแก้สมการและการแก้อสมการนะคะนักเรียน ซึ่งจริงๆแล้วคุณครูจะเพิ่มเทคนิคให้ว่าการแก้อสมการเนี่ยมันจะมากกว่าการแก้สมการก็แค่ว่าถ้าหนูย้ายตัวที่ติดลบไปหารค่าของเครื่องหมายเนี่ยก็จะเปลี่ยนแค่นั้นเอง แต่ตัวอย่างที่ครูให้ใบงานไปเนี่ยยังไม่ถึงเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นนะคะ มันยังคงง่ายๆอยู่ มีแค่นี้ หนูมาดูนะคะทำยังไง อ่ะ 5 ลบ 5x ลบ 10 ไม่เท่ากับ 30 ทำไงต่อคะนักเรียน หนูจะต้องทำยังไงก็ได้ให้สุดท้ายแล้วเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหลือเพียง x ว่ามันไม่เท่ากับเลข1ตัว ใช่ไหมคะนักเรียน x ไม่เท่ากับเลขสักตัวหนึ่งเนี่ยคือคำตอบ ตรงนี้คือคำตอบ ทีนี้จะทำให้ยังไงคะให้เหลือ x อย่างเดียว เราต้องย้ายอะไรไปบ้าง ย้ายลบ10ดูแนวทางนะ ย้ายลบ10ไปทำไม มันลบอยู่ก็ย้ายไปบวกกับ30ได้อะไร30บวก10เป็น40หลังจากนั้นทำไงอ่ะ เหลือ 5x อ่ะ ก็เอา x x มันทำอะไรอยู่กับ เอา5 5มันทำอะไรอยู่กับ x 5มันคูณอยู่ก็ย้าย5ไปหารแค่นั้นเอง เอา40หารด้วย5คำตอบคือมันง่ายมากนักเรียนใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าฟังครูแล้วก็ยังงง ดูต่อค่ะ ครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่าสุดท้ายแล้ว ฝั่งนี้จะต้องเหลือเพียง x ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น เราย้ายไปให้หมดนักเรียน ก็จะเป็น 5x อยู่ที่เดิม ไม่เท่ากับ 30 อยู่ที่เดิม เราจะย้ายคูณลบ10นี้มาใช่ไหมคะนักเรียนก็เป็นบวก10ทำไมบวก10ครูบิ่มสอนแล้วนะ ลบย้ายไปบวก บวกย้ายไปลบ คูณย้ายไปหาร หารย้ายไปคูณ ย้ายไปนี่คือการข้ามหัวเครื่องหมายเท่ากับไปนะคะ ลบอยู่ ลบด้วย10อยู่ ถ้าจะข้ามข้างไปอีกข้างหนึ่ง ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับคุณครูพูดผิดค่ะ เครื่องหมายที่แสดงความไม่เท่ากัน หรือว่าเครื่องหมายที่แสดงว่ามันเป็นอสมการนะคะ ข้ามเครื่องหมายนั้นไป เราก็จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย โอเคไหมคะ เปลี่ยนวิธีการนะคะ 5x ไม่เท่ากับ 30บวก10 5x จะไม่เท่ากับอะไรลูก 5x ก็ไม่เท่ากับ 40 นั่นเอง หลังจากนั้นยังไงต่อคะ 5 ตัวนี้มันคูณอยู่กับ x คูณอยู่ข้ามฝั่งไปก็ต้องกลายเป็นวิธีหารนะคะ ก็จะเหลือ x ตัวเดียวแล้ว 5 40 นี่คือตัวเดิม หารด้วย 5 ได้อะไรคะนักเรียนสุดท้ายแล้ว x ไม่เท่ากับ 8 หมายความว่า สมการเนี้ยเป็นคำตอบได้อะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ 8 เพราะว่าถ้าเป็น 8 ปุ๊บ มันไม่เป็นอสมการทันที แค่นั้นเอง หาค่า x ออกมาให้ได้ ข้อเหล่านี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ คุณครูจะบอกแนวคิดนะคะ ทำไงลูก เราต้องจัดการให้ข้างหนึ่งเนี่ยเหลือเพียง x ตัวเดียว ทำไงคะ จากลบ17 ตัวนี้เราก็ย้ายไปสิลูก ย้ายไปก็เป็นไปบวก 17 หลังจากนั้นทำไงต่อ ได้มา1ค่า เหลือ 2x ทำยังไงให้เหลือ x ตัวเดียว 2 มันคูณอยู่ก็ย้ายตัว 2 เนี่ยไปหาร แค่นั้นเอง ซึ่งวิธีการแบบนี้มีอยู่หลายข้อมากเนี่ย เกือบหมดเลย ถึงข้อ 6 เลยนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งตัวอย่าง แบบนี้ทำยังไง KruBimee เศษส่วนมาหนูงงมาก เศษส่วนอย่าไปสนใจลูก ปกติมันก็คือ3เนี่ยมันหารอยู่นั่นเอง ถ้าหนูย้ายไปหนูต้องย้ายไปทำอะไรลูก ย้ายไปคูณแค่นั้นเอง หนูเขียนโจทย์ลงมา x ส่วน3บวกด้วย2น้อยกว่าลบ2เขาว่าอย่างนี้ ขั้นตอนแรกทำไงเลยลูก ย้ายเจ้าคุณคนนี้ออกไป จากบวก2ข้ามหัวเครื่องหมายน้อยกว่าไปก็กลายเป็นลบด้วย2ฝั่งนี้จะเหลืออะไรลูก เมื่อบวก2ย้ายข้างไปแล้ว ฝั่งซ้ายก็จะเหลือเพียง x ส่วน3ใช่ไหมคะ น้อยกว่าลบ2นี่คือตัวเดิม เอาบวก2ไปลูกย้ายไปก็เป็นลบด้วย2นี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเดิม ส่วนตัวนี้มาจากตัวนี้ค่ะ โอเคไหม ครูว่าน่าจะเข้าใจนะคะ หลังจากนั้นเป็นไงลูก x ส่วน3ก็จะน้อยกว่าลบ2ลบ2มีค่าเท่าไหร่ ถ้าลืมแล้วนี่หนูต้องไปทวนการบวกลบจำนวนเต็มนะคะ ลบ2เหมือนกับเราไปติดแม่ค้าอยู่2บาท แล้วเราลบ2อีกก็คือเราไปติดอีกลบ2บาท แสดงว่าเราติดแม่ค้าอยู่4บาทนั่นเอง ก็คือลบ4หลังจากนั้นทำไง KruBimee บอกว่าให้เหลือ x ตัวเดียว ทำไงลูก เอา3ไป 3จะไปยังไง 3มันทำอะไรอยู่กับ x ลูก 3มันหารอยู่ เพราะฉะนั้นข้ามหัวเครื่องหมายไปก็ต้องเป็นคูณ แค่นั้นเอง ก็จะกลายเป็นเมื่อ3ไปแล้ว ข้างซ้ายก็จะเหลือเพียง x น้อยกว่าลบ4คูณด้วย3หมายความว่าไงลูก หมายความว่า x น้อยกว่าเท่าไหร่ ลบ4คูณด้วย3ก็มีค่าเท่ากับลบ12นั่นเอง ซึ่งวิธีการประมาณนี้ โจทย์ประมาณนี้มีอยู่หลายข้อนะคะ แล้วข้อแบบนี้ลูก ข้อแบบนี้ยิ่งโคตรง่ายเลยหนู รู้ไหม ทำยังไงรู้ไหมคะ เขียนโจทย์ก่อน เดี๋ยวนะคะ x ลบ2ทั้งหมดหารด้วย4มากกว่า2ทำไงดี หนูจะย้ายลบ2ตัวนี้ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันติดการหารอยู่ เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ง่ายคือเอาการหารนี้ไปก่อน แตกต่างกันนะคะ กับวิธีเมื่อกี้ ตัวนี้มันไปได้เลย ไม่ติดใครเลย ไม่ติดการหาร ไอ้3ตัวเนี้ยมันหารอยู่แค่ x ตัวเดียว แต่ลบ2ตัวนี้มันไปไม่ได้ เพราะมันติดการหารอยู่ แต่ถามว่าการหารนี่ไม่ติดใครนะคะ ไปได้เลย โอเคไหม หนูมาดู ขั้นแรกหนูก็เอาตัว 4 ที่เป็นตัวหารนะคะ ข้ามหัวเครื่องหมายมากกว่าไป ข้ามหัวไปเป็นการหารอยู่ข้ามหัวไปหนูก็ต้องไปคูณ เพราะฉะนั้นถ้า 4 ไปแล้ว ฝั่งหนู จะเหลืออะไรบ้างคะ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือเพียง x ลบด้วย 2 มากกว่า 2 ที่เป็นเจ้าที่ตัวเดิม แล้วก็เอา 4 ไปทำอะไรนะคะ หารอยู่เอา 4 ไปคูณ หลังจากนั้น x ลบด้วย 2 ตัวเดิมจะมากกว่า 2 คูณกับ 4 ก็จะเป็น 8 ทำต่อได้ไหม ทำให้เหลือ x ตัวเดียวทำไงลูก ก็เอาลบ 2 ข้ามหัวไป ข้ามหัวไปก็จะเป็น 8 ทำอะไรกับ 2 ลูก ทำอะไรตรงนี้จะเป็นวิธีอะไร จากลบ 2 ข้ามหัวไปก็จะเป็นวิธี บวก คำตอบก็จะเป็น x มากกว่า8บวก2เท่าไหร่ไม่รู้ ให้ทำเองนะคะ โจทย์ก็จะมีประมาณนี้แค่นี้เองนะคะ ข้อแบบนี้เห็นไหมลูก มันมีไม่กี่วิธีเองที่คุณครูให้ไปไม่ยากเลยนะคะ แบบนี้เจอแบบนี้ทำไงลูก ย้ายลบ2ไปได้ เพราะลบ2ไม่ได้ติดตัวหาร แต่วิธีแบบนี้ย้ายลบ15ไปเลยไม่ได้ เพราะมันหารอยู่นะคะ ต้องย้ายตัวนี้ไปก่อน ไปจัดการซะก่อน เอา4ไปคูณกับ5ซะก่อนได้20 หลังจากนั้นค่อยเอาลบ15ไป มันง่ายมากๆเลยนะคะนักเรียน ทีนี้มีอีก2ข้อที่จะแปลกกว่าเขานิดนึง ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกัน ดูนะลูก คุณครูจะให้ตัวอย่าง แบบนี้มันหมายความว่าไงลูก จำสมบัติการแจกแจงได้ไหมคะ แบบนี้นะคะ เขียนโจทย์ก่อนนะ 3 คูณอยู่กับ x บวก 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 15 นักเรียนสามารถทำได้2วิธีหรือหลายวิธีก็ได้ โดย วิธีที่1นะคะ นักเรียนอาจจะเอา3เนี่ยคูณเข้าไปก่อน นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนักเรียนสามารถนำ3ที่คูณอยู่เนี่ยย้ายไปหารก่อนได้เลย ซึ่งจะไวกว่ามาก นักเรียนดูนะ ครูจะทำวิธีที่1ให้ดูก่อนนะคะ ครูจะเอา3ตัวนี้ แจกเข้าไปในวงเล็บ เอา3ไปคูณ x บวกด้วย3ไปคูณ1มีค่าเท่าไหร่ลูก 3ไปคูณ x ก็มีค่า 3x 3ไปคูณ1ก็มีค่า3มากกว่าหรือเท่ากับ15แล้วยังไงต่อคะนักเรียน และทีนี้เราจะทำให้เหลือ x ตัวเดียวอะลูก เราจะเอา3ไปหารก่อนก็ได้ หรือจะเอาบวก3ไปลบก่อนก็ได้ 3x มากกว่าหรือเท่ากับ15ย้ายไปลูก ย้ายตัวนี้ไป ย้ายบวก3ไปก็เป็นลบด้วย3 3x ก็จะมากกว่าอะไรลูก มากกว่าหรือเท่ากับ 12 15ลบ3นะ 12 หลังจากนั้นจะเหลือ x ตัวเดียวแล้ว โดยเอา 3 ตัวนี้ไปทำอะไรลูก คูณอยู่ก็ต้องไปหารนะคะ ก็เป็น 12 หารด้วย 3 12 หารด้วย 3 มีค่าอะไร 3 4 12 ตอบ 4 ต้องไวแล้วนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งวิธี อีกวิธีหนึ่งนะคะเนี่ยคุณครูขออนุญาตย้ายนี้ก่อนนะ นี่วิธีที่ 1 ทีนี้มาดูวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ทำอย่างไร วิธีที่ 2 วิธีที่ 2 คือ คุณครูจะนำ3ตัวนี้ที่คูณอยู่ ข้ามหัวเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนี้ไปเลย การคูณอยู่ข้ามไปก็ต้องเป็นวิธี หารนั่นเองอ่ะก็ ฝั่งนี้เมื่อ 3 ออกไปแล้ว ฝั่งซ้ายก็จะเหลือเพียง x บวก 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 15 หารด้วย 3 ซึ่ง 15 หารด้วย 3 เนี่ย เราจะไม่เขียนแบบนี้ก็ได้ เราจะเขียนผลลัพธ์เลยก็ได้ว่า 15 หารด้วย 3 มีค่าเท่าไหร่ลูก 3 5 15 มันคือ 5 หนูก็เขียน 5 ได้เลย หลังจากนั้นทำไงลูกจะเหลือ x ตัวเดียวแล้ว มันมีบวก 1 อยู่ ก็ทำไงลูก เอาบวก 1 ข้ามหัวไป ข้ามหัวไป เปลี่ยนเครื่องหมาย เปลี่ยนวิธีการลูกเป็นลบด้วย 1 5 ลบด้วย 1 5 ลบด้วย 1 มีค่าเท่ากับ 4 จบเลย เป็นไงลูก ค่าเท่ากันไหม นี่ ค่าเท่ากัน คิดได้หลายแบบนะคะ ซึ่งคุณครูสอนไปทั้งหมด 3 ตัวอย่าง ซึ่ง ใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ไม่มีข้อไหนที่ยาก เกินไปกว่า 3 ตัวอย่างนี้ ให้นักเรียนจงตั้งใจทำนะคะ คุณครูก็สอนหมดแล้วนะคะสำหรับใบงานทุกๆใบ เหลืออีกหนึ่งเรื่องนั่นเอง คือเรื่อง tessellation ที่คุณครูแถมไปนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ tessellation คืออะไร tessellation นะคะ คือการนำรูปทั้งที่เป็นรูปเรขาคณิตแล้วก็รูปทั่วไปเนี่ยมาเรียงต่อกัน คือรูปอะไรก็ได้ค่ะ จะเรขาคณิตก็ได้หรือรูปทั่วไปก็ได้ เอามาเรียงต่อกันโดยมีเงื่อนไขว่ารูปที่นำมาจัดเรียงเนี่ยจะต้องไม่เกิดช่องว่างแล้วก็ไม่คาบเกี่ยวหรือไม่ซ้อนทับกันแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ให้เรียนเนี่ยศึกษาลองดูว่า tessellation นี่เป็นยังไงนะ ซึ่งครูมีตัวอย่างค่ะ ยังไงนะ รูป เรขาคณิตหรือรูปทั่วไปนำเอามาเรียงต่อกันแล้วไม่เกิดช่องว่างแล้วมันเป็นยังไง มันคือ tessellation มันเป็นประมาณนี้ค่ะนักเรียน นี่คุณครูไปหามา นี่คือ tessellation แบบหนึ่งนักเรียนลองสังเกตดีๆ จริงๆ แล้วมันคือรูปลูกศรอย่างเดียวเลยนะ หนูดูเนี่ย นี่ก็คือลูกศร ลูกศรเพียงแค่หันกลับไปกลับมา นักเรียนดูลูก มันสามารถเอามาตั้งได้ โดยที่ไม่มีช่องว่างเลย และเกิดเป็นภาพที่สวยงาม เห็นไหมลูก ยังมีที่แปลกตากว่านี้ลูก ดูลูก ม้าค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตดีๆนะ ม้าตัวที่เป็นสีเนี่ย อยู่ลักษณะยังไง ม้าตัวที่เป็นสีอ่อนก็เหมือนกันเลย เพียงแค่เขาเอามาสลับต่อกัน แล้วมันออกมาแบบไม่มีที่ว่างเลย มันคือ tessellation นักเรียนรู้ไหมคะว่า จริงๆ แล้วหนูพบเจอ tessellation ในชีวิตประจำวันเยอะมาก แต่หนูเพียงไม่รู้ว่ามันคือ tessellation นะคะ ซึ่งคุณครูฝากเป็นการบ้านลองไปศึกษาดูนะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย หนูเจอ tessellation ตรงไหนบ้าง อาจจะถ่ายรูปมาฝากคุณครูนะคะ คุณครูแอบใบ้ให้นิดหนึ่งว่ามันอาจจะอยู่ในทางเดินเท้า หรือว่าอยู่ในชีวิตประจำวันหนูเยอะนะคะ นี่ปอปลาตาไม่กลมนะคะ มาต่อกันนักเรียนดูสิคะ มันมีมิติ มันแบบจริงๆแล้วปลามันรูปร่างเหมือนกันทุกๆตัวเลย เพียงแค่จับหันทิศหันทางมันก็จะแบบมีความแปลกขึ้นมา นักเรียนดูลูก น้องหมา น้องหมาไม่ว่าจะสีขาว เห็นไหมลูก น้องหมาสีขาว น้องหมาตัวสีแดง น้องหมาตัวสีเหลือง จริงๆแล้วน้องหมาทั้ง3สีมีลักษณะเหมือนกัน เพียงแค่คนละสี แล้วก็หันหน้าคนละทาง นี่เห็นดูลูก นี่คือ tessellation นะคะ นี่คุณครูก็หาตัวอย่างมาให้ประมาณนี้นะคะ หนูดูรูปนี้สิคะ มีมิตินะคะ นี่คือ tessellation และมันนำมาอยู่ในชีวิตประจำวันในการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือว่าสิ่งของสาธารณูปโภคเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เยอะมาก นี่คือคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งงานของหนูนะคะ ก็คือคุณครูเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยสร้างรูป tessellation 1 รูป แล้วก็วาดลงในกรอบด้านล่างนี้ ใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถหาตัวอย่าง tessellation ได้ใน Google หรือว่าหาในลิงก์ต่างๆได้เยอะมากนะคะ เพียงนักเรียนพิมพ์ไปว่า tessellation จะภาษาไทยก็ได้ หรือภาษาอังกฤษแบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะมีวิธีการหายังไงได้หมด ไม่ว่าจะใน YouTube ใน Google ใน Yahoo ใน Explorer ใน คือมีเยอะมากๆเนี่ย คุณครูรอชมผลงานหนูอยู่นะ แล้วคุณครูหวังว่าหนูหนูทุกๆคนนะคะ ก็จะทำใบงานมาส่งคุณครูนะ ทำไม่ได้ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้ทำเนาะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันแล้วเมื่อเจอกันในห้องเรียนนะคะ